ได้อีกไหม ไหนไม่เห็นเยอะเลยโอ้โหนะคะมาดูพี่ไอ้นะโอ้ป้าพี่ไอ้ได้เยอะมากเลยอ่ะ เป็นสิบเลยอ่ะ จะบอกว่า ได้ปลาด้วยนะมีปลาด้วยแต่ไม่มีอะไรใส่ให้
มานี่ จะปล่อย จะออกไหมเออ
มีกบด้วยมีเขียดด้วยนี่ค่ะท่านผู้ชม
เออจิ้มมือ
หนู
ไม่ได้ปล่อยให้ลงรู เมื่อกี้เหมือนเห็นมีแมงดา แต่ช้อนไม่ขึ้น
แมงแมงดามันไปไวมาก
เห็นเห็นตัว
มันต้องตีด้านข้าง
เห็นตัวแวบๆหายแล้ว ตัวฟุกมันได้วันนั้น
ต้องมีด้านข้างแมงดา โอ้ยาวเลยค่ะ ได้ไหม โอ้โหถ้าถ้าได้แบบนี้เนี่ยน่ามามากเลย
สีสวยอ่ะป่ะ
เอ้ยปลาสีสวยมากเลยอ่ะเอามามามาเก็บไว้ให้ป้าเอง นี่ค่ะ เพราะบ้านเรานิยมเลี้ยงปลากัดนะคะ มาละ
อืม
นี่ค่ะ
ที่เหลือ ที่เมื่อกี้ย่า
ได้ประมาณหกตัวค่ะ
ช้อนทีได้ทีหก
อ่าถ้าแบบนี้เนี่ยสะสมไปเรื่อยๆโอเคอยู่
นี่ตรงนี้นี่
นี่ตรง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 เนี้ย พี่ไอ้เขาได้จากตรงนี้แหละเออป้าเหยียบตรงนั้นแหละแล้วไปอีกรอบนึงเลย ดีนี่นี่นี่อ่ะ นี่เนี่ยในในนี้มีตัวหนึ่ง
ตีแล้วกันเลย
อ่ะอ่ะ
ให้ลงไม่ใช่ให้เกาะอยู่
เมื่อกี้ก็สวยประมาณนี้แหละไอ้มันโยนไปทางโน้น เนาะจะมาออกเขียวสวย
บาเชียว
อืม โอ้โอ้ระวังระวังระวัง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เหยียบปลายนี่
ป้ากตีด้านข้างไปทางนู้นไอ้ก็ตีด้านข้างทางนี้ เลยตรงนั้นแหละ ที่ไทยยังก็มีแมงดาตัว นี่เห็นไหมมันได้ตั้งห้าหกตัว ได้ไหม
ได้จุจน
จดจดเอา
อยู่ในน้ำเหรอ
แม่นี่ได้โอ้นี่ปลาอีกแล้วป้า
ทำไมไม่เอาขวดมาใส่ให้
โอ
ไม่มีขวด
้ ก็เห็นคุณ
อยากจะหา
ถือมาแล้วเนาะ
หาแมงดาเนี่ย
โอ้
แต่มัน
เนี่ยแบบเนี้ยมันเจอ
มันอันนี้เกินไง มันหนาเกิน
มันเห็นแมงดาแวบๆเลยเมื่อกี้
มันลึกมาก แต่หญ้ามันหนาเกิน
อืมเอาไว้ไปให้เอาไปให้ป้า เก็บไอ้นั้นให้หมดก่อนเอาไปให้ป้าใส่ขวด
สี่ตัว
มาลุ้นต่อมาตามต่อ เทเทไปในนั่นของป้านะ
ตัวใหญ่
ไอ้ตัวใหญ่มันปลากรึม เอาไปปล่อยในบ่อนั่นสวยๆ
เดี๋ยวเจออีช่อนก็กินหมด ลุ้นกันต่อนะคะท่านผู้ชม ว่าจะได้พอได้ตำไหมคะวันนี้
ได้แล้ว
ได้แล้วพอตำ เออเออพี่ไอเขย่าแล้วเออ เพิ่งมาไม่ถึงยี่สิบนาทีได้แล้วค่ะ ไปเจอประมาณเออไม้ละห้าหกตัวอย่างเงี้ยนะโอเคนะคะ
แต่มาได้หนึ่งตัวก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆ
เออ ไปเรื่อยๆแอดมินก็เก็บหอยด้วยนะคะวันนี้ เพราะบ้านเราเก็บ
อ่าปีเตอร์ <laughs>
ปีเตอร์ไม่เอา
เออ
ได้ไหม ดูสิลุ้นกันต่อ
เยอะ
โอ้เยอะว่ะเออแบบนี้อ่ะค่อยชื่นใจหน่อย นี่ค่ะท่านผู้ชม มองเห็นไหมเอ่ยนี่นะคะ มีแมงมุมด้วย
แมงมุมในตัวนั้น
ใช้ตัวเมียด้วย
เจ็ดตัวไม้ โอ้เจ็ดตัวไหม
เพิ่งจะได้ตัวเมียตัวเดียว
โอเคไปต่อไปต่อ
ใหญ่เลย
ซ้ำ
ต้องได้อยู่กับซ้ำไปเรื่อยๆ
ไม่หมด ไม่หยุด
ต้องตีด้านข้าง
เออ เออไม่ไป
รอบนี้จะได้ไหม
ไว้ไม่เงียบ ไว้ไม่เงียบ
มันมันมันรู้ตัวแล้วมั้ง เดี๋ยวตามต่อนะคะท่านผู้ชม